วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวัชระ อัญโยธา ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมโรงเรียนการกุศลวัดหนองแวง โดยมีพระครูธรรมสารสุมน ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนการกุศลวัดหนองแวง กล่าวต้อนรับ ดอกเตอร์จักราวุธวิจบ รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมด้วย นายขันตรีโสภาพิษ รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ดอกเตอร์วีรศักดิ์พลมณี รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการกลุ่ม ผู้อำนวยการหน่วย ศึกษานิเทศและบุคลากรสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ดอกเตอร์สันทัศน์สุมนเมธี นายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่น นางชริดาคงเมืองมาติเนส นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนนอกระบบจังหวัดขอนแก่น นางพรสิริอิสระภักดี ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนส่งเสริมวิชาชีพ และวัฒนธรรมไทยสปา นางสาวอารยาธาตุบุรม ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนนวดแผนไทยสุโขอโยธยาขอนแก่น และนายธนพัฒน์เจริญสุข ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสอนทำอาหารเอเชียไทย และภาษาขอนแก่น ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด ในการนี้ นายวัชระอัญโยธา ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กิจกรรมเรียนดีมีความสุข สร้างเส้นทางสู่อาชีพ Learn to Earn ระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนการกุศลวัดหนองแวง โรงเรียนส่งเสริมวิชาชีพและวัฒนธรรมไทยสปา โรงเรียนนวดแผนไทยสุโขอโยธยาขอนแก่น และโรงเรียนสอนทำอาหารเอเชียไทยและภาษาขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านทักษะอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาเอกชนที่เสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับนักเรียน สอดคล้องกับมาตรฐานด้านวิชาชีพ และสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนเอกชน เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียนผ่านการฝึกอบรม สามารถนำผลการเรียนรู้เทียบโอนจากการศึกษานอกระบบสู่การศึกษาในระบบได้
หน่วยงานวัดแถววัดบ้านเราไปประกาศ ผ่านหลักสูตรนี้ เสร็จแล้วไปทำอะไรอีกอันที่สอง สามารถเทียบหน่วยกิตในรายวิชา การงานอาชีพได้ เอาเกียรติบัตรปริญญานะเพราะหลักสูตรการันตี ยี่สิบชั่วโมงเท่ากับการงานอาชีพ รายวิชาธรรมสารสุมนด็อกเตอร์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตในนามขอประชุมขอถวายการต้อนรับประชุมด้วยความเคารพอย่างสูงครับ <laughs>